สวัสดีครับ พบกับเกม Kingdom Come Deliverance ทู นะครับ เกมนี้เป็นเกมต้องจ่ายเงินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทางผู้จัดจำหน่ายนะครับ ให้เล่นฟรีจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ผมก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ พร้อมกับลง mod ภาษาไทยนะครับ อ่าแล้วมาลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมไม่เคยเล่นภาคแรกมาก่อนนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองมาดูกราฟิกภาคสองดู นะครับ แล้วก็สำหรับอาจจะเป็นอ่า ไกด์ให้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นภาคแรกมาก่อนว่าเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวลองไปดูพร้อมกัน ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง แล้วก็สนับสนุนช่องให้เติบโตไปด้วยกันนะครับ แล้วก็สร้าง community เป็นพื้นที่ให้กับทุกคนนะครับ ในการเล่นเกม แล้วสามารถแนะนำเกมใหม่ๆกันเข้ามาได้นะครับ วิดีโอนี้อาจจะมีการตัด footage บาง footage ออกมานะครับ จะไม่ใช่ gameplay เต็มๆที่ผมเล่นมา แต่ว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้จบนะครับ แต่แค่จะมาแนะนำเฉยๆว่าผมอ่ะไม่เคยเล่นภาคแรกมา แล้วผมโดดมาลองเล่นภาคสองที่เขาเปิดให้เล่นฟรีจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกา เป็นยังไงนะครับ ถ้าสมมติทุกคนมาดูคลิปนี้ แล้วตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลือที่จะโหลดเกมนี้มาเล่น ลองดูนะครับ ถ้าหากชอบ ตอนนี้มันลดราคาทั้งภาคแรกภาคสอง ไปรับชมกันได้เลยนะครับ แล้วก็ไปหาซื้อกันได้เลยถ้าชอบนะฮะ เราเป็นใครวะเนี่ย เราเป็นใครอ่ะ คนชื่อกอดวินหรือว่าเป็นลูกชายวะเมื่อกี้ ตัวเอกที่เราเล่น เหมือนจะเล่นเป็นกอดวินปะ โดยส่วนตัวนะครับ เกมนี้ครับมีภาคแรกแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับเสียงตอบรับที่ดี ส่วนภาคที่ผมเล่นให้ดูนี้เป็นภาคสองนะครับ ซึ่งเกมนะครับ อยู่ setting ในยุคกลางนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าการโจมตีด้วยหน้าไม้ ห <laughs> รือการโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิดออกแบบได้สร้างสรรค์แล้วก็ ค่อนข้างที่จะสมจริงมากเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ยิงไม่โดนเลยเหรอวะ มีแต่ เอ็น พี ซี มั้งยิงเราโดน เอา เอาต่ำกว่านี้โดนไหม เป็นไง นอนกับพื้น สบายอะ โดน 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 หุ้ย นี่ไง อุ้ยอุ้ย ทำอะไร ทำอะไร ผมมั่วนะ ผมมั่วนะ ตอนเนี้ย ผมมั่วแล้ว ผมเริ่มมั่วแล้ว ต้องขอสรุปย่อๆเลยนะครับ ว่าตัวเกมก็จะตัดมาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน ก่อนที่จะเกิดการบุกปราสาทที่เราเล่นไปตะกี้นี้นะครับ เราจะได้เล่นเป็นเฮนรี่นะครับ ผมว่าระบบเกมนะครับค่อนข้างที่จะเป็น อาร์ พี จี นะครับ จะมีการถามตอบ แต่เราต้องอ่านบทสนทนาไปเรื่อยๆนะครับ เมื่ออ่านบทสนทนาไปแล้ว เราก็จะรู้สึกว่ามันมีการพูดถึงภาคแรกค่อนข้างที่จะเยอะในในแบบ อ่า ย้อนย้อนเรื่องย้อนเรื่องไปในภาคแรกนะฮะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะต่อไม่ติดด้วย ถ้าสมมุติว่ามาเริ่มที่ภาคสองเลย
Peshek at the mill.
And she saved my life.
A brave girl.
Aye. She's a fine lass. And? Is she any good? Like, is she any good? Get me?
ปัจจัยหลักสำคัญที่ทำให้ผมรู้สึกว่าควรไปเล่นภาคแรกนะครับ คือมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ตัวละครและความเป็นมานะครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะมีการ develop ตัวละครจากภาคแรกมาค่อนข้างที่จะเยอะ และกระบวนการเล่นนะครับของเกม
So it would appear
อาร์ พีจี มันก็จะมีการตอบคำถามใช่ไหมครับ
we are enemies.
และแต่ละคำถามมันก็จะมีค่าสถานะของมันด้วย ซึ่งน่าจะแยกออกมาเป็นสามสาย ก็มีทั้งสายทหาร สายการปกครอง การทูต แล้วก็น่าจะเป็นสายเกี่ยวกับ อ่า โจรไหม ผมไม่แน่ใจอ่ะ มัน มันใช้พวกค่าพวกเนี้ย
Not enemies.
ค่อนข้างที่จะ มีความสำคัญด้วย
We're carrying a message with the aim of putting a stop to the hostilities.
กับการอัพ ตัวละคร เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะ เลือกสายไหนอ่ะผมคิดว่าเกมนี้ก็ตอบโจทย์การเล่น
And who are you? Henry. From Skalitz.
ในหลายๆเส้นทางเหมือนกัน อ๋อ สไตล์การเล่นนะครับ ก็คือทหารไม่ชอบอะไรมาก ก็มีอาวุธแล้วก็ซัดเลย ที่ปรึกษาชอบแก้ปัญหา นักสำรวจ ก็ซ่อนตัวในเงาแล้วก็ไม่เปิดเผยลอบเร้น อืม ลอบเร้นเหรอ ผมไม่ค่อยอยากเล่นลอบเร้นในยุคกลางเท่าไหร่อ่ะ มันดูแบบ เป็นคนสอบแนม เป็น อ่า เป็นทหาร ผมเล่นลอง ในเมื่อมันมีแปลไทยนะ เล่นแบบลองเป็นนักการทูตแล้วกัน ที่ปรึกษา
So why should I trust you?
ทำไมถึงควรไว้ใจกูอย่างนั้นเหรอ ไหนดูสิ เหรียญของท่าน การโน้มน้าวนะครับ จะมีวาทศิลป์ เสน่ห์ พละกำลัง บีบบังคับ ครอบงำ แล้วก็ทำให้หวาดกลัว หลายสถานการณ์สามารถแก้ไขด้วยการใช้เหตุผลกับอีกฝ่ายในบทสนทนา <coughs> ถ้าจะมีเลือก อ่า ท่านจะมีทางเลือกหลายทางในการตอบสนอง แต่จงระวังอีกฝ่ายอาจจะไม่เชื่อท่านเสมอไป เหรียญของท่าน อ้าว นี่คือค่าสถานะ ชื่อเสียงกับคู่สนทนา โอ้ มีหน้าตาด้วย แนวโน้ม อ่า การโน้มน้าวใจจะไม่ใช่ตัวเลขที่สูงที่สุด แต่ดู แต่เป็นการดูว่าท่านกำลังคุยกับใคร ท่านมี ท่านมีหน้าตาอย่างไร ชื่อเสียงเป็นอย่างไร อ๋อ อย่างเช่นการข่มขู่อันธพาลด้วยความรุนแรงเพียงอย่างเดียว มักไร้ประโยชน์ เช่นเดียวกับการอ้าง อ้างตัวว่าเป็นขุนนาง แต่มีฟางติดรองเท้า ว้าว มันละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค ดูดิ หน้าตามันดูไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ เอ๊ะ ผมจำสัญลักษณ์ไม่ได้เมื่อกี้ ในการทูตเราขอเสนอเป็นพันธมิตร พวกเราดูเหมือนโจรปล้น อืม ดูเหมือน ในฐานะทหารเราสามารถช่วยท่านจัดการโจรได้ เอ้ย แต่ผมมองนะ เราก็บอกว่าเราเป็นทูตใช่ไหม อ่ะ เราลองเล่นบททูตดู
We want to resolve conflicts, not to stir up more. Once more, I assure you we have no evil intentions. You can escort us to Trosky, and everything will be explained there. That we can guarantee.
Hmm.
Very well.
มาถึงระบบการต่อสู้นะครับ ระบบการต่อสู้ผมคิดว่าน่าจะอิงค่าพื้นฐานสถานะเหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไป แต่ว่ามันจะมีการโจมตีที่ใช้ทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่น เราต้องโจมตีซ้ายขวาในขณะ โจมตีแบบซ้ายหรือโจมตีขวา เพื่อให้ศัตรูปัดป้องไม่ได้ เพราะศัตรูก็จะปัดป้องในทิศทางที่ เมาส์เรากำหนด
Oh, you will soon enough.
นะครับเดี๋ยวจะมี คลิปวิดีโอ
A foe in plate armor has to be worn down.
ให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ แล้วก็จะมีความรู้สึกถึงโอ้เราเป็นนักรบจริงๆนะฮะในช่วงยุคกลางนะครับ เพราะว่าเราต้องคาดเดาการต่อสู้คาดเดา movement นะครับว่าศัตรูจะโจมตีมาทางไหนนะครับ จะมีทั้งการโจมตีปัดป้องและเคาน์เตอร์นะครับ ในช่วงแรกๆที่ผมเล่นมา เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เราลองไปรับชมกันได้ฮะเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาไม่ทันหรอก มาน้อง มาน้อง อุ๊ยนี่ไง นี่ไง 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 น้องจะไปไหนเล่า ตอนที่ผมเล่นนะครับ ผมเล่นไปถึงตอนที่เก็บทรัพยากรอย่างเช่น พวกสมุนไพรนะครับ เพื่อนำมาปรุงยา เออ เกมนี้มีการปรุงยาด้วยนะครับ แล้วค่อนข้างที่จะดูแบบมีขั้นตอนการปรุงยาที่ค่อนข้างที่จะโอ้ยถ้าดูไม่ดีก็อาจจะปรุงยาผิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอให้ดูเช่นกันนะฮะ แล้วเจ้าเทอะไรลงไป
Wine, of course.
ตามที่เขียนใน ตำราไง
Like it says in the book.
Glad to hear it.
โอ เค
Now try moving the cauldron over the flame, so you know how it looks when it starts boiling a bit.
เทส่วนผสมลงในหม้อต้ม กด E เพื่อย้ายหม้อต้มลงมา กด E เพื่อย้ายหม้อต้มลงมา
Hear that bubbling?
โอเค แล้วก็กดเคี่ยว
Boiling. Remember that. Done. Now let's see what you've brewed.
มาถึงช่วงท้ายวิดีโอแล้วนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำว่าเราควรจะโดดมาเล่นภาคสองเลยดีไหม ผมคิดว่าให้มาเล่นภาคแรกก่อน หลังจากนั้นถ้าชอบภาคแรกเล่นจนจบแล้ว ภาคแรกคุณสามารถแบบเคลียร์ทุกอย่างครบเข้าใจทุกอย่างแล้ว มันจะเป็นการเล่นที่ผมคิดว่าน่าจะสมบูรณ์ที่สุด ถ้าเราโดดมาเล่นภาคสองเลย อาจจะต้องไปดูพวกสรุปเนื้อหามาก่อน ก่อนที่จะมาเล่นเกมนี้นะครับ ว่าใครเป็นใครเกิดอะไรขึ้น เหมือนภาคแรกก็จะมี mod ภาษาไทยนะครับอ่าสามารถไปหาเล่นได้เลยนะครับ มี mod ภาษาไทยให้ด้วยทั้งภาคแรกภาคสองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เก่งภาษาก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ คลิปนี้ก็ขอเรียกว่าแนะนำดีกว่า ไม่ได้เรียกว่า review หรอก ก็คิดว่าแนะนำว่าควรจะเล่นไหม ผมก็แนะนำไปเบื้องต้นแล้วว่าอยากเล่นแนะนำให้เล่นภาคแรกก่อน จะสมบูรณ์ที่สุดโดดมาเล่นภาคสองเลย ก็ไปดูสรุปเนื้อหามา แล้วค่อยมาซื้อภาคสองมาเล่นนะครับ ถ้าหากทุกคนเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่อง แล้วก็เพิ่มการค้นหาให้ทุกคนนะครับได้เห็นมากขึ้น แล้วก็ร่วมกันสร้าง community เกมที่ทุกคนสามารถมีปากมีเสียงด้วยนะครับ เราสามารถแนะนำเกมเข้ามาได้นะครับ ว่าเกมนี้ดีอยากให้ผมลองลองไปเล่นดูนะครับ ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชม
Cut them off on the other side! Horses, torches, quick!
Oh, Mutt.
What the fuck was that, Henry? You're rescuing a damsel in distress.
Uh, I'm done with running.
Oh, oh really? And what exactly do you call...
Uh.
Oh, sh- oh shit. Oh, you've been hit.